When I'm down, your kissing makes me feel alive. When I'm down, your smell makes me feel alive. Baby, stay with me. Feel like sinking down into the ground. You're killing me.
สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมกันในเนม GNgamer นะครับแล้วก็มาอยู่กับคุณไอซ์นะครับคุณเพรสนะครับแล้วก็คุณตังส์นะครับแล้วก็ผมในเนม GNgamer นะครับหลังจากที่ไม่เล่น Minecraft กันมานานนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับการตะลุย map ของเราอีกแล้วนะครับ map Until the End The End นะครับผมกับ The Face นะครับระดับ Hardcore เราคงยังไม่ไหวครับคุณเพชรครับอ่านอะไรอยู่ครับเนี่ย
งั้น กด
อ่ะ
หน้าคุณอ่านออกด้วยครับ
กดได้เฉพาะทั่วไปเนาะห้ามทุบบล็อกอะไรเงี้ยทุบได้เฉพาะบางบล็อกอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ครับเฮ้ย
ห้าม
ผมสังเกตนี่มันมีทิปด้วยครับแต่กูอ่านไม่ออกคุณอ่านเลย
ไอ้
<laughs> มันมันมีทิปในการเล่นด้วยนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย
ร้าน
คุณ
Take is take the book แปลว่าบอกว่าทีบแบบอยู่ในหนังสือในกล่อง
อ๋อไหนครับทิป
ซึ่งซึ่งใครเอาไปไว้สมุด
ทำไมทำไมไม่เห็นอะไรครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะคุณลองอ่านดิครับใครใครมีทิปกับผมบ้างเนี่ย
and the trip ไหนคุณมาบอกว่ามาว่าไอ้นั่นน่ะต้องอ่าน
ไม่มีครับ
แล้วก็
เอาเหรอแล้วแล้วให้คนอ่านไม่เป็นถือทิปเนี่ยนะอ่ะใครอ่านใครอาสาอ่านครับ
ไหนอะ
อ่านไม่เป็นวะ
ทริปนี้มันสามารถทำ
อ่ะจัดการครับจัดการจัดการจัดการ
สามารถทำให้แก้ปัญหาปัญหาได้ โอเคครับเขา
ครับอ่า
อ่านครับ
อ่าครับเอ้ยมามานั่งฟังมานั่งฟังครับคุณเพชรอ่ะอ้าว
ไป
เอา
เอาครับเชิญเชิญอ่านครับเอาเรามานั่งฟังครับ
ไหนครับ Keep everything you get ก็บอกว่าให้เก็บทุกอย่างที่คุณเจอนะครับ แล้วก็ห้ามโยนทิ้งทุกห้ามโยน
อ่า เก็บพีไอเลย
<laughs> ห้ามโยนทุกๆอย่างนะครับ โอเค
อ๋อห้ามโยนทุกอย่าง
แล้วก็ use ไอ้ไอ้ไม่รู้ แล้วก็อ๋อให้ใช้อะไรสักอย่างอะเพื่อเพื่อได้ไอเทมมา แล้วก็คุณไม่สามารถทำลายทุกอย่างด้วยการต่อย
จริงเหรอ
อยากเห็นอยากเห็นคนตกเป็นโรคเอนเดอร์ไหม
แล้วก็อาตกดิทำดิทำดิทำได้พันหนึ่งเลย
เออ
วะไอ้
เรียบร้อย
เออเจะ
เฮ้ยไม่หายเลย
เออเจะกูกูไม่เกี่ยว <laughs> ไปละ เรามาลุยกันดีกว่าครับอุ้ยมันอุ้ยอุ้ยมีกล่องด้วยครับในนี้
ขอ ขอซับแบบกัน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณใจเย็นครับ
อุ้ยมีที่มีที่
เจดเจดเนม thank for playing
เดี๋ยว
กำแม่งไปจบแมปเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยคุณใจเย็นดีครับ ป่ะคุณเพชรครับ
จบเกมไปแล้วว่ะ
จบแล้ว ไปส่งผมกลับไปที thank for playing เนี่ย
แม่ง
ช่างแม่งครับโอเคครับอ่าอ่ามาถ่ายใหม่อ่ะตัดกล้องมาถ่ายใหม่อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับป่ะ
กูจบแล้ว
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง เดี๋ยวมาแป๊บนึงเข้าน้ำแป๊บ
เจ็บมาแล้ว
ครับเชิญครับคุณตังเข้าไปขี้เลยครับเราก็มาถ่ายรายการกันต่อนี่อะไรเนี่ย
อ้าวมึง
เฮ้ย
ไหน
มันมีที่พรวนดินว่ะ
บอกว่าเก็บทุกอย่างแหละฮะ
เอาเอ้ย มีกล่องมีกล่องได้ขนแกะมาได้ขนแกะมาอันละ
ไหนไหนไหน บอกว่าเก็บทุกอย่างเออ
อ๋อเก็บทุกอย่างป่ะป่ะงั้นเรามาดูประตูนี้ดีกว่าครับไปไหนกันแล้วครับเนี่ย มาเนี่ยเนี่ย
ทุกอย่างที่ขวางหน้า
เนี่ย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 อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
เอ้ยบ้านบ้านแบบที่แกเคยสร้างนี่
ไหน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 
เออใช่
นี่อะไรเนี่ยอ๋อขวดห้ามทุบด้วย
มันคือซีดนะครับ ถั่วแระนะครับป่ะ
บอก บอกว่าคือห้ามใช้มืออ่ะเออให้ใช้แต่สิ่งของที่อันนั้นอ่ะเออ
อ๋อให้ใช้แต่อุปกรณ์ที่เขาให้มาว่างั้นเอาอะไรเนี่ย
นี่ถูก
โอ้ยมันติดกันอย่างเงี้ย
สองไอ้
เอาใจเย็นรูเล็กนิดเดียวคุณคุณอย่าเบียดกัน
ไม่ใช่แหละ มันบอกว่าต้องการสอง item
อะไรเนาะ
สอง
ต้องการอะไร
คนแก่ไงได้ปะวะ
เออขนแกะที่เอ็มเจอป่ะ
คนแก่ในเมียนเดียวอ่ะ กะที่พรวนดิน
เออไงสองอันนั้นไง
แล้วเนี่ยซีดอะเก็บไว้ก่อนดีกว่านะป่ะ สองอันโอเคเดี๋ยวผมไปทิ้งให้ครับ ตึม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 
ไหนเอ็มทิ้งดี
one just go
ถูก
two just go อ้าว two you know ทำไมมันเงียบวะ
มาละมาละ
อืม อะไรบางอย่างอยู่
ไอ้เก็บไปเป็นเนี่ย
อ๋อไอเทมเด้งแสดงว่าไม่ใช่ครับแล้วเอาคืนมา
เอาปลามันต้องใส่เข้าไป
ไหนใส่อ้าว
เข้าไปด้านข้างครับ
เฟล
โอ้ย
เจ๊
ใครก็ได้
เจ๊ก
เฮ้ยทำไมมันไปอยู่นั่นวะ
เจ๊ก กูไม่รู้นี่หว่ากูนึกว่าให้โยนไปเหมือนอะไรวะเหมือนไอไอ map ทั่วไปอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะ
เอาเปิดแล้วไหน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 
ตะกี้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 เราเอาอะไรวะไอหินจากโลกเอนเดอร์ไปใส่อะเออที่ที่ตอบเลยแก
ไหนไหน เอาแล้วแล้วไปไหนอ๋อข้างล่างเหรอครับ
กับอะไรวะ กับเนื้อหมู
นี่ข้างล่าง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 ล่าง
โอเคครับ
อะไรเนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนวะ
อะไรเนี่ย Test for
เทสฟอร์บอกว่าเทสฟอร์
Test for เหี้ยอะไรไม่รู้ครับไหนกดดิ
<laughs> ภาษาหัวกล้วยครับ
เอ้ยเอ้ยคุณลองกดดิครับคุณลองกดอาจจะมีไฟกระกระเรืองแสงครับเอาไม่มีครับช่างแม่งเหอะมีเสียงแกะด้วยครับ
อ๋อไม่มีอะไร
เอาเอาไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปดูอย่างอื่นก่อน
เฮ้ยเฮ้ย นี่
ไหนอุ้ยหมี
เห็นอะไรแม่งก็อย่าสังหารอ๋อ เฮ้ย
ให้ทำอะไรครับ
สังหารแกะครับผมรู้แล้วสังหารแกะแล้วขนแกะไปวางไว้ข้างบนนั่นน่ะมันจะมี texture plate อยู่ข้างบนนะครับ
ไหนใช่เพลงข้างบน
จัดดีครับจัดดีครับ
นั่นแต่ที่เปิดหินไม่เหรอ
อ๋อไงเราเรามีเรามีเนื้อหมูอยู่
เฮ้ยอย่าเกลียนดีเล่นตามแบบที่เขาให้ดิเฮ้ย
ไม่รู้ว่าเนื้อหมูมันตกจากไหนไม่รู้
ก็มีเพชรฆ่าหมูตอนแรกที่เสกกันไง
อ๋อเดี๋ยวได้มาสองชิ้นใช่ไหมเถอะ
แป๊บนึงครับผมจัดการตัวนี้ก่อนอ่าได้
อะไร
มา
แล้วครับหนึ่งชิ้นมึงมึงไม่คิดจะช่วยกูทำมาหากินเลยเหรอครับเนี่ย
เจ๊ไปหินมันไม่เกี่ยว
<laughs>
ใครฆ่าวะเดี๋ยวอ่านก่อน
เอาเอา
เราต้องยืนดูครับ
ไม่รู้ครับถ้าเกิดมันมันตายไงก็ตามนั้นนะนะ หนึ่ง
เกี่ยว
ไม่รู้มันมีบอกว่าแต่แม่งหนังสือแม่งยี่สิบสี่หน้า
เออ อ้าว
เอ้าใครไปเก็บวะ เอาคุณคุณ
นี่มา puzzle ที่เท่าไหร่วะ puzzle หนึ่งว่ะ
โยนขึ้นไปดิครับ นี่ไงเสียงอะไรอ่ะ
อ้าว อะไร
puzzle หนึ่ง farmland is better better
นี่ กูโยนได้แม่งโหด
มึงโยนไงวะ
หนึ่ง อ๋อ
ไอ้โยนไงวะ อ๋อมันต้องอ๋อมันต้องกระโดดโยนครับโอเค
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราไม่กระโดดนะเว้ยได้เลย
เอาเหรอโอ้โหมึง step ดิจิตอลมากมึงเอาไปโทนดิ
เออเดี๋ยวโยนให้ดูครับ
เอาไปเอาเอาเอาไปโยนเอาไปโยน
อ่า นี่
นี่ห้องนี่
อ้าว
There are sheep
เฮ้ยนี่
there sheep เอ่อ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้เว้ย
อะเดี๋ยว
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวนะ
นี่ได้ละ
หรือว่าเฟลวะ
ให้แกผสมพันธุ์เหรอ
อ้าวแล้วไปเอาแล้วไปเอาไอ้นั่นมาจากไหนอ่ะ
เอ้ยมันมีรูเลยนะ
รู้สึกว่าจะบอกว่า
โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ด้วยเว้ย
รู้สึกว่าจะบอกว่าแกอยู่ตรงไหนอะกล่องอยู่นั่นอะ
เฮ้ยได้แล้วเอ้ยเอ้ย
อีกอีกก้อนเดียวอีก
รู้สึกมันจะบอกว่า
ไอ้ยพูดดินตรงนี้ว่าอะไรวะ
ก้อนเดียว อีกก้อนเดียวอีกก้อนเดียวอีกก้อนเดียวเร็วเข้าอีกก้อนเดียวเอง
เอ้ยเนมขอที่บนนี้หน่อยดิ
เอ้ย
ที่พรวนดินก็ใส่ไปเมื่อกี้ไง
เออเนมเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าที่ไหนอะ ที่ไหนที่ไหนมีกล่องอยู่อะเอ้ยที่ไหนมีแกะไอ้กล่องอยู่ที่นั่น ที่ไหนมีแกะกล่องอยู่ที่นั่น อ๋อ เอาเอาเอาที่พรวนดินขุดดิ
ไอ้เหี้ย
อะไรเหรอ
กูกลับไปดูอะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ที่บนดิน
มันอยู่นี่อ่ะมันอยู่นี่อ่ะ
เขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณคุณ
เดี๋ยวนี่คือนี่คือ puzzle สองนะเราต้องค่อยอ่านหนังสือไปทีละหน้าเข้าใจป่ะเดี๋ยวบอกให้ว่า
คุณ
ว่ามันจะทำอะไร
ไอ้ตักจัดการดิ
ทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้
โอ้โห
ช่วยกันตีช่วยกันตี
ไหนวะ
มึงเอาที่พรวนดินมา
เฮ้ย
ไม่ได้จริงนะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหแม่งรายการกูนี่จริงๆอ่ะไปถ่ายแบบไหนนะถ้าเกิดไม่ได้ทุบบล็อกนะแม่งจะเป็นลมแดง มันต้องได้เกียนสักที่หนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไหนนะครับ
ไหนอ่ะ
อ้าวเจ๊งแล้ว
อ่าเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
นี่ นี่
เอามาดิเออเอามา
อ่ะ
อ้าวโอ้โหมึงขว้างทีหนึ่งแม่งเอา
เออขี้โกงทุบเหรอ ทุบแม่ง
มาแล้วครับผมผมมาพร้อมกับโชเวลตรงพลัง มาแล้วครับอ้าว ทำไมเอ้า
เนี่ยกล่องอยู่เนี่ย
มึง มึงทำอะไรเนี่ยโอ้
อ้าว
เออ
มึงเกลียนกว่ากูอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยภาพนี้ไม่มี
เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ดูดูดูคือการสร้างฉากนะครับโอ้โหเอาคนแก่ว่าโอ้โห
แล้วเรา
โคตรเนียนเลยว่ะ
เออนี่แล้วพอหลังจากนั้นแล้วพอหลังจากได้ของได้กล่องแล้วหลังจากนั้นก็
อ่ะมาช่วย
ให้ให้มันเสร็จแล้วก็ให้เราโยนโยนบล็อกอ่ะโยนบล็อกขนแกะไปไว้ในไอ้วะ on top
โอ้โห
ก็นี่ไงบอกแล้วให้เอาขนแกะวางตรงนี้เออ
บนบนป้ายอ่ะ มันบอกว่าบนป้ายอ่ะ
ปะปะฮะ
ป้ายอยู่ไหนเฮ้ย
ฮาชิวไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บอกว่าบนป้าย
ดูคุณทำ map เขาซะเจ๊งเลยครับเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออใครทำก็ไม่รู้เออนิสัยไม่ดี
เออเห็นเนี่ยสองคนเหลืองเหลืองส้มส้มหัวเหลืองเหลืองส้มส้มมาเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
เหลืองเหลืองส้มส้ม
ไหนใส่เป็นนี้ใส่เป็นนี้นี่ดิ ไหม
On the top six เนี่ย วางวะ
อ้าว โทษทีอันนี้กูเป็นคนทุบเอง
<laughs> เฮ้ยใครทุบอ่ะไม่รู้นะชมพูชมพูอ่ะ
เนี่ยโยนโยนตรงนั้นนี่
โดนตรงไหนอะ
เฮ้ยมันมีสเต็ปครับ
จัดดีครับจัดดีครับ คุณคุณอย่าไปยืนใกล้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันแม่งก็ดูดขนแกะเลยครับ
สตรง
อ้าว
สตรงสเต็ปไม่มีอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขนแกะเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับ
นี่
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยได้ละ
นี่
ได้แล้วหนึ่งบล็อกได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งบล็อก
โอ้เขาแม่นครับ
เดี๋ยวกดแล้วกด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 
อย่างแม่นอ่ะอืม
อ้าวทำไมเงียบวะ อ่ากูตามไป featuring อีกบล็อกหนึ่งอะเอา เงียบ
เอา
กำเลย
อะไรเนี่ย
ไปเร็วทุบกระจกแล้วเราต้องไปยืนข้างบนปะเอามาต่อปุ๊บปุ๊บไต่ขึ้นไปแม่งเลย
ดู
มาเกียน
<laughs>
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ได้ทำแล้วแป๊บนึงขอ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 
กฎเขามีไว้แหกเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเข้าให้ทำอะไร
อ๋อแล้วเราก็จะแหกใช่ไหมครับ
อ๋อมันมันมันบอกว่าสามารถ สามารถสร้างเอาเอาบล็อกอะไปปีนขึ้นไปข้างบนได้
นี่ผมทายถูกครับ
อ๋อตังมึงโอ้โหหลักแหลมมากพี่เพชรคุณวางคุณวางตรงนี้นะครับคุณเพชรเออนั่นแหละป่ะ
<laughs>
อ้าวทำงี้แต่แรกกูก็ไม่ต้องไปทุบบล็อกตรงนู้นแล้วน่ะ
โอ้โคตรหลักแหลม
อะไรเนี่ย
เออ
อ่ะ
เออ
อ้าวทางไหนดีวะ เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่เดินแม่งเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรมูฟมูฟอะไรน่ะ มึงไม่แวะ to private room อะไรห้องจะล็อกเหรองั้นก็ไปดิครับ
ไหน
ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวีนหาย
เฮ้ย
อ๋อต้องแปะ
เอ้ ย
อะไรอะไรอะไรใจเย็น
อ้าวเฮ้ยไอ้ตังไอ้ตังโดนอะไรวะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเด็
เฮ้ย
เฮ้ย
มาช่วยด้วยอ้าว
อ๋อเข้าใจละ
กูมากับมึงแล้วเนี่ยชิงกูมาพร้อมกับอาวุธคู่ใจที่เราไปโดมาเมื่อกี้
ไป
ปล่อยออกไป เฮ้ยไอ้
ฮะ
โอ้ยเหี้ยออกไม่ทัน
บายบาย
โอเคครับตอนนี้ทีมงานเราตายไปคนหนึ่งแล้วนะครับโอเคเราจะ
โอเคครับ
เราจะดำเนินรายการต่อนะครับ
โอ้ย ไม่ทัน
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเฮ้ยห้องเฮ้ยห้องนี้น่ากลัวว่ะพี่ไอ้มาดูดิ
ไหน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 
เฮ้ยน่าเต้นผับผับเว้ยตุ่ม
จำจุดถึง
รอได้เว้ย
ถึง
โอ้โอ้ <laughs> ผับพ่อ
เย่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 อู้เย่เย่
ผับอะไรครับเนี่ย
อะไรเฮ้ยเย็ดจะเพลงกัน
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วมัน
พี่แพทออกมา
เฮ้ยใส่ดิครับคุณลองใส่ดิครับมันอาจจะเป็นดิสโก้ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ puzzle สามนะลืมอ่าน puzzle สามก็คือ
อ่า
สามก็คือ
บอกแล้วมันคือผับครับ
Chief forward you if and baby
แอม baby
อ๋อ
ครับ
You can collect item the glass อะไรวะ
ไม่มีแผ่นเสียง
ครับ
You can collect item
โอ้โหดูเสียงกูไปดีกว่า
มาบอกว่า puzzle สามนี้สามารถเก็บ item ได้ มานี่มา
อ๋อ
หนูจะได้ให้เต้นในผับ
เฮ้ยพี่ไอ้ลองเอาเออ
แผ่น
เขาว่าเก็บทุกอย่างให้ขวางหน้าใช่ไหมอุ๊
เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าครับแล้วตอนนี้ผมเจออันหนึ่งแล้วครับเจออันหนึ่งแล้วครับคุณจะยืนขวางผมดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวใครก็ได้ ช่วยด้วย
โอ้
มึงทำอะไรครับ
เสียงอันไพเราะ
เออ เมื่อกี้ไฟไหม้
เฮ้ย
เอ็ก ซีโอ
คุณต้องฟังเพลงผมเนี่ยครับ อ๋อเฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรเอาเอาเอาแผ่นมานี่ดิมันมีช่องใส่ตั้งกี่ช่องน่ะ
อ๋อนี่ puzzle สี่มันบอกว่าให้หาสามซีดี
สามช่อง ครบแล้วเนี่ยป่ะ
หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็ให้เอาไป
เนมใส่ละ นู่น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 ตรงนี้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 
ให้เอาไปใส่ให้เอาให้เอาไปให้เอาไปใส่ไหนไม่รู้อะ เน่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 ให้ไปใส่นี่อันนี้
นี่ไง เฮ้ย Mission Complex
Yeah
เรียบร้อย
Yeah Yeah
อ๋อไอ้อัน ตู้เปิดใช่ป่ะเนี่ยประตูเปิดแล้วมั้ง
Oh yeah
อ้าวมึงติดอารมณ์อะไรกับผับมึงเนี่ย เฮ้ยอะไรอะอะไรน่ะ
เฮ้ยซีดีอยู่ไหนซีดีอยู่ไหน
ไม่รู้ โคตรเท่เลย
คน
เอาไปใส่นี้
อ้าวก็ใส่ไปเมื่อกี้มันจิ้วตุ่ม
นี่ก็อย่างนั้นแหละก็เป็นอีเวนต์พิเศษแต่บางทีไม่ใส่ตรงนี้
อ๋อครับครับครับ
นี่นี่นี่
อีเซียว
เนี่ย
Commercial อุ้ย
<laughs>
ไหนครับไหน
อุ้ย
ไหนวะ
ฮะพี่กูเพิ่งรู้ว่าพี่ตั้นมันใส่ได้ด้วย ไหนสามแผ่นไหน
ทวินเซอร์
มีฟินเซอร์ตรงกลางอะแต่ว่าใส่ไงวะแป๊บนึงนะ
อุ๊ อุ้ย
เราต้องเรียงวะ
เอาตังมึง อยากเป็น assassin ย่างครับ เดี๋ยวนะผมหาแป๊บนึง
ไอ้ไฟไม่ติดเขาอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเรื่องเขาอ่านก่อนแป๊บนึงนะ
เนว่าใส่ตรงนั้นก็ถูกแล้วมั้ง
This trainer look at like right click a junk box to the C D out. You have สาม ซี ดี in a junk box in the disco อ๋อที่เกสทำเกสถูกแล้ว
อ้าว
ดังนั้นก็ที่แตกต่าง different output disco light may help you ซี
แมปสวยงาม
ดี light box use book อ๋อ บอกว่าให้ใช้ขนแกะเพื่อออก
อ๋อ
คนแก่เรามีแล้ว
ตะกี้ตะกี้มีขนแกะหรือเปล่า
นี่
อย่าบอกว่าไม่ได้มา
อ๋อ ให้ใช้ขนแกะเพื่อออก
นี่
ออกตรงไหนอะ
มันต้องเป็นตรงนี้แน่เลยนะ
เฮ้ยอีกอันอีกอันเดียวเองเนี่ยใส่แผ่นเพลงไปครบสามอันดิเออ เฮ้ยแผ่นเพลงอีกอัน
เอ้ย
มามามาละไอ้มา
อยู่ไหนอะ
วาง
เฮ้ยไอ้ตังไปไหนวะ
อ๋อตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้
<laughs> นี่เลยครับนี่นี่คือผลนะครับจากการที่เขาเกรียน
ไอ้ตัง
map นะครับมันจะโดนอย่างนี้ครับ
ไม่ได้เขียน
กำ ปลาปลาปลา
มันใช้มา
ปลานี่นี่ด้วยเนี่ยเนี่ยทางออกทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่
โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง